โรงเรียนคลองห้าพฤกษชัฏตระหนักและเห็นความสำคัญของการพัฒนาครูผู้บริหารและผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม จึงดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรมขึ้น เพื่อปลูกฝังให้ผู้บริหารครูนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาคุณธรรมอย่างเหมาะสม และร่วมกันพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โดยศึกษาหลักการแนวคิดทฤษฎีและผลการวิจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องนำมาบูรณาการร่วมกันกับการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ในการพัฒนานวัตกรรมนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนารูปแบบการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อสร้างสรรค์คนดี และศึกษาประสิทธิผลที่เกิดขึ้นจากนวัตกรรม การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อสร้างสรรค์คนดี โรงเรียนคลองห้าพฤกษชัฏมีขั้นตอนการดำเนินการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อสร้างสรรค์คนดีดังนี้ ขั้นระบุปัญหา ในการพัฒนานวัตกรรมนั้น ครูผู้บริหารผู้เกี่ยวข้อง ร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการพัฒนาคุณธรรมในสถานศึกษา ซึ่งทุกคนมีความเห็นพ้องต้องกันว่า โรงเรียนต้องร่วมกันพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม โดยร่วมกันกำหนดอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ทำดีทุกวัน และกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ มีวินัยดี มีความรับผิดชอบ รอบคอบจิตอาสา มีความพอเพียง ในขั้นศึกษานวัตกรรมนะคะ ในขั้นนี้จะเป็นขั้นที่ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ จะช่วยกันวางแผนออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นคนดี โดยศึกษาจากเอกสารหรือนวัตกรรมของโรงเรียนที่ประสบผลสำเร็จนะคะ ตลอดจนศึกษาแนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณธรรม และนำมาประยุกต์ใช้ในการสร้างนวัตกรรมให้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ซึ่งในขั้นนี้นะคะ คุณครูทุกคนก็จะร่วมกันวางแผนออกแบบนวัตกรรมร่วมกัน ครูก็จะได้บทเรียนวิธีการหรือแนวทางการจัดการเรียนรู้ และวิธีการวัดประเมินผลที่สอดคล้องเหมาะสมกับระดับชั้นของนักเรียนนะคะ ในส่วนของนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีของโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะมีการบูรณาการนะคะ คุณธรรมในสองส่วนคือ การนำไปบูรณาการกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในกลุ่มสาระต่างๆ และการจัดทำโครงงานคุณธรรมในระดับห้องเรียนนะคะ ซึ่งทุกห้องเรียนจำนวน สิบหก ห้องเรียนจะมีโครงงานคุณธรรมนะคะ ของทุกชั้นเรียนนะคะ ขั้นลงมือทำเพื่อแก้ไข เป็นขั้นการนำแผนหรือกิจกรรมไปทดลองใช้ โดยครูทุกคนจะนำแผนหรือนวัตกรรมที่สร้างขึ้นไปใช้ในชั้นเรียนจริง และบูรณาการการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ครูทุกคนจะมีการจัดบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมภายในห้องเรียนให้เอื้อต่อการเสริมสร้างคุณธรรม และนำแผนการเรียนรู้ที่สร้างขึ้นไปใช้ในชั้นเรียน โดยครูหนึ่งคนที่เป็นสมาชิกจะเป็นผู้ปฏิบัติการสอน ส่วนสมาชิกคนอื่นๆก็จะเป็นผู้สังเกตบันทึก เก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับผู้เรียน และสังเกตการสอนด้วยวิธีการต่างๆ เช่นการบันทึกวิดีทัศน์ การเก็บรวบรวมผลงานผู้เรียน การสัมภาษณ์ผู้เรียนหลังสอน และนำข้อมูลต่างๆไปบันทึกในแบบสังเกตการสอนนะคะ ซึ่งการสังเกตการสอนจะเน้นที่การสังเกตรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรม ที่แสดงถึงการทำความดี การมีคุณธรรมของนักเรียนนะคะ เพื่อให้กลุ่มสมาชิก พี แอล ซี ได้เห็นถึงพฤติกรรมด้านคุณธรรมของผู้เรียน และได้เก็บข้อมูลหลักฐาน เพื่อนำไปพัฒนานวัตกรรมต่อไปนะคะ ขั้นร่วมใจสะท้อนคิดนะคะ ในการดำเนินการในขั้นนี้เป็นระยะหลังของการนำนวัตกรรมหรือแผนการสอนที่พัฒนาขึ้นไปใช้ในชั้นเรียนจริงนะคะ เป็นขั้นตอนของการทบทวนไตร่ตรองสะท้อนคิดตรวจสอบถอดบทเรียนนะคะ และเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของทีม พี แอล ซี และร่วมกันอภิปรายผลจากการปฏิบัติงานจากข้อมูลและหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะ ที่ได้จากการสังเกตชั้นเรียนร่วมกันว่ากลุ่มเกิดการเรียนรู้ในประเด็นใดบ้าง ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอย่างไรโดยมุ่งเน้นการอภิปรายเพื่อให้ได้ความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะที่จะนำไปสู่การปรับปรุงและพัฒนาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นพิชิตปัญหาพัฒนานวัตกรรมนะคะ เมื่อมีการสะท้อนผลการนำบทเรียนหรือแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนกับผู้เรียนแล้ว ครูก็จะนำแผนการสอนหรือบทเรียนมาพัฒนาปรับปรุงแก้ไขนะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่กลุ่มและก็ทีม พี แอล ซี ต้องร่วมกันปรับปรุงแก้ไขบทเรียน รวมถึงแผนการจัดการเรียนรู้ เอกสาร สื่อประกอบการสอนต่างๆ ให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น และมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นตามข้อสรุปที่ได้จากการอภิปรายนะคะ ในขั้นร่วมใจสะท้อนคิดนะคะ ทั้งนี้เพื่อให้ครูสามารถนำบทเรียนไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในครั้งต่อไป ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลมากกว่าครั้งที่ผ่านมาค่ะ ผลจากการนำนวัตกรรมไปใช้ ผลที่เกิดขึ้นกับครู พบว่าครูสามารถออกแบบการเรียนรู้และเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมได้ ครูตระหนักถึงความรับผิดชอบในการพัฒนาผู้เรียน และการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ครูมีวินัย เป็นแบบอย่างที่ดีในการประพฤติปฏิบัติตน ทำงานเต็มเวลาและตรงเวลา อุทิศตนต่อส่วนรวม เสียสละเวลาในการทำงานอย่างเต็มความสามารถ มีการใช้จ่ายอย่างเหมาะสมตามฐานะ มีความสุภาพ ยิ้มแย้ม ไหว้ทักทายผู้อื่น พูดจาไพเราะแต่งกายสุภาพ มีมารยาท และช่วยเหลือกิจกรรมของชุมชน ตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน การนำกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อสร้างสรรค์คนดีมาใช้ในการพัฒนากระบวนการเรียนการสอน สามารถพัฒนานักเรียนให้เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และคุณธรรมอัตลักษณ์ตามที่สถานศึกษากำหนด นักเรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงผ่านการทำโครงงานคุณธรรม ตลอดจนมีความรับผิดชอบทั้งต่อตนเองและต่อสังคมส่วนรวม เกิดความมีวินัย มีจิตอาสา มีน้ำใจต่อผู้อื่น มีความเสียสละ ประหยัดอดออม และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน โรงเรียนเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนมีชุมชนแห่งกัลยาณมิตร เอื้ออาทรช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ครูและผู้บริหารทำงานร่วมกันด้วยบรรยากาศเชิงบวก เกิดกระบวนการพัฒนาวิชาชีพครูและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตลอดจนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ได้บรรลุเป้าหมายของแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนพัฒนาคุณธรรมของสถานศึกษา ตลอดจนบรรลุเป้าหมายคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน